ดึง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 คลิปนี้ครับอยู่กับ Everest Trend สไตล์ดูไบสุลต่านสุลต่านดูไบเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไป Ford Everest Trend 1,397,000 บาท กับชุดแต่งดูไบจ๋าๆดูดุเท่ๆหล่อๆรวยๆเดี๋ยวไปดูกันว่าติดตั้งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างครับคันนี้ นี่เลย เห็นสีครับออกจากไม่คุ้นนะครับต้องบอกว่าคันนี้ครับเดิมๆแล้วเป็นสีเทาครับ Meteor Grey ครับเดิมๆเลยแต่คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้สีเทานมจังเลยแต่ว่าเทารุ่นนี้ก็จะเป็นเทาที่สว่างกว่า Command Grey ของ Raptor ขึ้นไปนะครับก็คือเป็นเทานมเลยสว่างสว่างเลยลูกค้าก็เลยเลือกนะครับในส่วนของการ wrap สติกเกอร์นะครับรอบคันเลยรอบคันเลยนะครับ สติกเกอร์รุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นงาน 300 ไมครอนนะครับปกป้องสีรถด้วยแล้วก็ได้ความสวยความสดของเจ้าสติกเกอร์ไปด้วยแต่ว่าในส่วนของหลังคาด้านบนนะครับคุณลูกค้าทำเป็นสีดำนั่นเองเป็นสีดำก็จะตัดกับสีเทาแต่ว่าตรงขอบๆก็คือยังเป็นสีเทาทั้งหมดนะครับมีแค่ด้านบนที่ wrap เป็นสีดำนะแต่สีเดิมรถก็คือเป็นสีเทานะอย่าลืมเป็นสีเทาก็ดูสวยนะสวยไหมว่าสวยสวยมากเลยนะ ดูสว่างขึ้นดู แปลกๆไปแต่ก็ยังบอกว่าสีเทาไม่ว่าจะเป็นเทา Raptor หรือว่าจะเป็นเทานมเบอร์นี้นะครับก็เป็นสียอดฮิตที่คุณลูกค้าเนี่ยครับสั่งมาค่อนข้างจะเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้าไปดีกว่าครับตรงฝากระโปรงนะครับก็จะมีเป็นอักษรนะครับคำว่า Everest ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะเป็นอะคริลิกนะครับ สีดำเงา แต่ว่า มองแล้วสวยนะมองไกลๆแล้วแบบสวยมากเลย ที่มันสะดุดตาก็คือจะเป็นในส่วนของเจ้ากระจังหน้าครับกระจังหน้ารุ่นนี้เป็นกระจังหน้าของ Victor นะครับ เป็นเวอร์ชัน2นั่นเองเอกลักษณ์ของกระจังหน้ารุ่นนี้นะครับก็คือเป็น ซี่นะครับใหญ่ๆตรงกลางครับเป็นซี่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 พร้อมกับตะแกรงเหล็กด้านในนะครับเป็นตะแกรง ที่คล้ายๆเป็นตะข่ายเป็นเหล็กนะครับด้านในทั้งหมดเลยขนาดใหญ่ก็เรียกว่ารองรับในส่วนของอากาศค่อนข้างจะดีแล้วก็จะมีตัวดักในส่วนของจิ้นพวกอาจจะมีอะไรที่จะเข้าไปทำลายแผงความร้อนด้านในครับก็จะมีตะแกรงดักไว้ให้ด้วยรุ่นนี้ถือว่าเรื่องการใช้งานก็คือดีเยี่ยมเลยและอย่างก็คือจะมีเป็นในส่วนของไฟมินินะครับ LED 3 ดวงด้านบนนะครับติดตั้งเพิ่มเข้าไปด้วยด้านข้างครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ นี่เลย เป็น เหมือนลูกตานะครับ2ขยัก ทางซ้ายและขวาเลยก็เป็นไฟ LED เช่นกัน นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะที่คุณลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนอกเหนือจากตัวกระจังก็จะเป็นในตัวของม้าสีทอง ม้าป่ามัสแตงสีทอง จริงๆม้าเบอร์นี้เราเลือกได้นะครับว่าจะเอาตัวเล็กแบบนี้หรือตัวใหญ่ขึ้นมาก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นสีโครเมียมก็ได้ สีอะไรก็ได้ลูกค้าชอบสีอะไรก็เอาสีนั้นได้เลย เรา custom ให้ได้หมดนะครับ และอย่างหนึ่งที่ลูกค้า custom เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นนี่เลย สีนะครับแดงสีเขียว สีเหลือง ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ถามความหมายของคุณลูกค้าเลยว่าทำไม แบบนี้ ตอนที่ลูกค้าสั่งมาก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะลงตัวไหมพอ ติดแล้วก็มันแปลกตาดีครับ มันยังไม่เคย ค่อยมีใครทำแบบนี้ก็เลยแปลกตาแล้วก็สวยไปอีกแบบเนาะ แล้วก็มีโลโก้ครับว่า Victor ติดตั้งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างไฟนะครับ เป็นแบบสีดำเงาทั้งสองฝั่งเลย เป็นตัวครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟเนี่ยคุณลูกค้าเลือกงาน wrap สติกเกอร์นะครับ เราทำการ wrap สติกเกอร์ไป รู้สึกว่าจะเป็นสีชา เป็นสีเอาน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะครับ เปิดไฟมาก็ จะดูดุๆนิดนึง ส่วนงานด้านล่างก็เป็นงานของ Victor เกินหน้า งานของ Victor ทำสีเดียวกับตัวรถ จะบอกทำสีเดียวกับตัวรถก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นการ wrap สติกเกอร์ดีกว่า wrap สีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็คือเป็นงาน wrap เหมือนกันทำสีเดียวกับโรงงานมาแล้วก็เอาตัวสติกเกอร์ wrap ตัวชิ้นงานเข้าไปด้วย ก็จะเป็นสีเทานมตัดสลับกับสีดำเงานะครับ ด้านล่างก็จะมีอักษรนะคำว่า Victor ติดตั้งเข้าไปก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่ คิ้วล้อเวอร์ชัน2ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นคิ้วล้อนะขนาดประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะครับ มาพร้อมกับไอตัวขอบขีดแบบนี้สลับกันไป รถมันก็เลย มี มิติมันดูน่ามองขึ้นไป พอมองมันก็จะสะดุดตามากนะครับ แล้วต่อไปอีกหนึ่งความหล่ออีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้าเทนดูไบคันนี้นะครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลย โอ้โห นานๆจะเห็นคนใส่ล้อแม็กสีทองแบบนี้นะ ถ้าไม่รวยจริงนี่ไม่ได้นะแม็กสีทองเนี่ยต้องรวยรวยต้องรวยจริงนะ <laughs> แล้วก็ต้องบอกว่าแม็กลายนี้นะครับ ก็ เป็นงานของ Oasis นะครับ ชื่อไอ้นี่เลย ตัวตามซีรีส์เขาก็คือชื่อดูไบเลยดูไบสไตล์เวลเวลสไตล์เลยนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวสีเนี่ยจะเป็นสีตัว Gloss Gold นะครับ รหัสสี Gloss Gold ก็คือเป็นสีทองนั่นเอง ขนาดนะครับอยู่ที่265 นะครับ 50 นะครับ แล้วก็ R20 นะครับ มาพร้อมกับยาง Toyo Tires RT นะครับ ขนาดก็เมื่อกี้บอกไปแล้ว 265 50 R20 นั่นเอง อันนี้จะเป็น off ศูนย์นะครับ ก็ตัวล้อเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ยื่นออกมาข้างนอกมาก ก็คือเรียกได้ว่ามันจะพอดีกับ เจ้าซุ้มล้อที่เราติดตั้งเข้าไปเลย ก็วิ่งได้ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของกฎหมายจราจรบ้านเราด้วยเนาะ แล้วก็พวกช่วงล่างก็ไม่ได้มีการยกขึ้นแต่อย่างใดก็คือเดิมๆมาตรฐานเดิมๆเลยแต่ว่าแกมยางไซส์ 50 เนี่ยก็จะดูเหมือนรถเนี่ยมันจะต่ำลงมานิดนึง แต่ก็อย่างว่าสไตล์ดูไบอ่ะปกติจะต้องโหลดลง 2 นิ้วด้วย ให้มันดูเต็มๆซุ้มหน่อยดูต่ำๆหน่อยเฟี้ยวเลย แต่แค่นี้ก็ เฉียบไปนะ คนมีฐานะ เพราะตัวนี้ทองแพงด้วย <laughs> ต่อไปนะครับในส่วนของตรงแก้มข้างนะครับ ก็ทำการแรปสติกเกอร์เป็นสีดำเงาเข้าไปด้วย ให้ตรงคอนเซปต์รถนะครับ ก็คือ จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ ตัดสลับกับสีเทานมนั่นเอง กระจกก็เหมือนกันหูกระจกอันนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือทำการ wrap เข้าไป ในส่วนของตัวราวหลังคานี่ครับก็ wrap เข้าไปด้วยครับราวหลังคาก็ wrap เช่นกัน wrap สติกเกอร์สีดำเข้าไปพร้อมกับหลังคาข้างบนเนาะนี่คิ้วล้อของแท้โรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อย ในส่วนของเบ้ารองมือนะครับทำสีเป็นสีดำเงา แล้วก็ไอ้ตรงมือเปิดประตูเนี่ยก็ใช้งานแรปสติกเกอร์เอาเป็นสีดำเงานะครับ ก็คือจะเป็นสีโทนเดียวกันหมดเลย ด้านท้ายก็เช่นกัน ทั้งหมดเลย หล่อมากเลยนะนี้หล่อจริง แต่คำว่าหล่อได้เปลืองมากเลยคันนี้ แล้วก็ด้านท้ายก็แม็กใส่แล้วก็สเต็ปก็จะประมาณนี้ ถ้ามองจาก ด้านข้างรถไปเนี่ยก็ไม่ลดแล้วพอดีกับตัว คิ้วล้อเลย เปิดตั้งแต่ด้านหน้าลงมาแล้ว ยางโตโยก็ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะอยู่แล้ว ใช้งานได้อย่างดีนะครับเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ด้านท้ายนะครับ ชุดวิกเตอร์อีกหนึ่งอันนึงที่คุณลูกค้าจะเลือกใส่ก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยก็คือเป็นสปอยเลอร์ของเจ้าวิกเตอร์แหละ ก็มีการติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ครอบทับไอตัวของไฟเบรกด้านบนเข้าไปด้วย ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำสีเป็นสีดำเงา แล้วก็ด้านนี้เห็นมืดๆดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ได้เอาไฟท้ายออกนะก็คือเป็นไฟท้ายเหมือนเดิม แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือจะเป็นไฟท้ายแต่งของ Signature LED นะครับ นอกจากจะได้ ไฟท้ายเป็น Signature LED แล้วแบบเต็มดวงมาด้านในแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของ ตัวอักษรคำว่า Everest เนี่ยด้วยเวลาเบรกก็จะเป็นสีแดง เวลาถอยก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีเป็น เส้นด้านบนด้วย เป็นเส้นไฟสีแดงด้านบนนะครับ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ แล้วก็ตัวโคมเนี่ย แรปสติกเกอร์นะครับสีดำเข้าไปแรปสติกเกอร์สีดำเข้าไป เพิ่มความดุให้กับรถ ถ้าเกิดว่ารถยังไม่ได้มีการเปิดไฟเนี่ย ก็จะเป็น คุมโทนอะไรว่าง่ายๆนะครับ ให้มันเป็นตัดสลับกับเจ้าไอตัวสติกเกอร์ที่ลูกค้าเข้าไปนั่นเอง เท่ดูดุดุดุเกิน แล้วก็ด้านล่างนะครับ งานของสเกิร์ตเป็นของวิกเตอร์นะครับเซ็ตเลย งานของวิกเตอร์ก็นั่นแหละครับขึ้นชื่อเรื่องความหล่ออยู่แล้ว แล้วก็ Everest เนี่ยหลาย ๆ คันก็จะเลือกงานของวิกเตอร์ซะส่วนมากนะครับในการติดตั้ง แล้วก็ตัว สีนะครับ ก็ทำสีเป็นสีเทานมนะครับ ตัดสลับกับสีดำนะครับ ด้านล่าง แล้วก็ด้านหลังไอ้ตัว ท่อนะครับท่อเลข8นะครับ คุณลูกค้าก็เลือกทำเป็นสีทองนั่นเอง คุณลูกค้าที่รวยมากเลย อะไรก็ใช้ทองนั่นเลย <laughs> โอ้หล่อหล่อจริง เป็นอะไรกันบ้างครับ Ford Everest 10 คันนี้ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถรุ่นเริ่มต้นของ Ford นะครับ แต่พอการตกแต่งออกมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้แพ้รุ่นท็อปๆหรือว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเลือกรถ7ที่นั่งแบบอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับ Everest 10 ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ไปกับคันนี้ต้องบอกว่า ของเรื่องตัวถังมิติตัวถังเท่ากันนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยก็ได้กันนะครับพวงมาลัยก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกัน เรียกได้ว่า เซ็ตช่วงล่างหรือว่า handling ต่างๆเนี่ยได้เหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับ แต่ว่า พอเราแต่งออกมาแล้วเนี่ยดูไม่ออกเลยนะครับลูกค้าชอบงาน custom ชอบงานแต่งตามของตัวเองก็รุ่น Ten ไปแต่งเนี่ยโอ้ลงตัวสุดเลย เอาเป็นว่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะผมจะพาไปชมชุดแต่งแบบไหนรถรุ่นอะไรนะครับ ก็ติดตามกันไว้แล้วกัน ฝากด้วยนะครับสไตล์คุณสไตล์มี ไป